โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แบบนี้เลย
ผมเอาไปทำงานแล้ว วันนี้อยู่กับศูนย์ซ่อม ULKA นะ
ครับผม
แล้ววันนี้เรามาอัปเดตนี่อุปกรณ์นะ
เครื่องมือใหม่แบบนี้เลยใหม่ๆ
จากแบรนด์โอซุกะนี่ไฟฉายมันเจ๋งยังไงคุณเยี่ยมหน่อยว้า
มันเข้าได้ทุกทิศทางนะครับ ตัวนี้ไดโวครับผม
อะไรครับ แล้วก็เอามาเป่าผมได้เลย
ไม่ใช่ครับ จะเป็นสว่านไฟฟ้านะครับ คอสั้นที่สุดในโลกหมายความว่าอันนี้สั้นกว่าเต่าครับ
เหมือนเป่าไหม
เป็นสว่านเจาะปูนนะครับ
โว้
แบบนี้เลย มีสว่านหัวเหล็กตัวนี้ด้วย
ปืนยาวปืนยาว
ดูมอเตอร์โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ้โคตรแรงเลยนะครับ ลมแรงมาก ดูเส้นผมผมเนี่ยหลุดหมดแล้ว ตัวนี้ก็เวลาไปขโมยของนะครับ
หินเจีย
ไว้ตัดโซ่
โอ้ยผมว่าแล้ว
พูดเล่นครับพูดเล่น สว่านบล็อกนะครับ520 มันเป็นบล็อกนะครับ
ถ้ามันมี3บล็อกอะ
ห้องห้องห้อง
เอ้ยอย่าตลกอย่าตลกอย่าตลก
ตลาดไหน
ทำไมต้องเป็นแบรนด์นี้เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ไทยครับเหมือนกับเราเลย
ใช่ครับผม
เราแบรนด์ไทยด้วยเราเข้าใจแล้วตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมของช่างนะเพราะว่าเราไปติดตั้งไง
ถูกต้อง ครับ ต้องมีอุปกรณ์ที่ทันสมัย
ใช่ไม่ใช่แบบไปทำแบบแย่ๆไม่เอาช่างเราต้องสุดยอดนะจัดเต็มเราก็จะทำงานให้แบบลื่นไหลนะประหยัดเวลาลูกค้าติดตั้งได้อย่างรวดเร็วนะ
ที่ดีครับ ใช่ ครับ หน้างานจะดีก็ต้องมีอุปกรณ์ที่ดีด้วยนะครับผม
ใช่นี่คือผู้ที่จะใช้งานนะครับ
อุปกรณ์ครบดีครับ
ครบนะ
สะดวกรวดเร็วครับ
แบตหมดก็มีแบตสำรองเปลี่ยนพร้อมใช้งานต่อได้เลย
ยอดเลย
นอกจากที่เราจะเอาไปติดตั้งแล้วนะครับยังเอามาซ่อมเครื่องด้วยนะ
มีงานซ่อมด้วยครับ ใช้เกือบ 100% เลย
ก็ฝาก ULKA Care ไว้ด้วยนะครับผมใครไม่แคร์
ผม
ULKA Care ครับ
ครับผมใครไม่แคร์ ULKA Care
โอเคเดี๋ยวผมเอาไปทำงานแล้ว
อย่าลืมนะครับสินค้าเขามีรับประกันเหมือนร้านเราเลยร้านเราก็รับประกัน3 ปีนะครับผม
<laughs> เหมือนนี่ตรงไหนวะ